สวัสดีครับผมมีสินค้ามานำเสนอนะครับผม ชุดนี้ก็จะเป็นไฟโซลาร์เซลล์600 วัตต์นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหลอดไฟนะครับผม นี่ครับผม ก็จะมีสายไว้ต่อเลยครับผม เป็นหน้าไฟนะครับตัวนี้ครับ ขนาดใหญ่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับผม พร้อมกับสายครับผมตัวนี้เป็นสายยาวนะครับผม ต่อเข้ากับหลอดไฟนะครับผม เสียบเข้าหากันแบบนี้ครับต่อครับแล้วก็หมุนเกลียวเข้าไปให้แน่นครับผม ก็จะมีไฟกระพริบด้านในนะครับผมเป็นไฟสีเขียวนะครับเพื่อแสดงถึงการเชื่อมต่อกับโซลาร์เซลล์นะครับผมไฟกำลังจะชาร์จเข้าครับผม ส่วนแผงโซลาร์เซลล์ให้ออกไปรับแสงแดดข้างนอกนะครับผม เพื่อมาชาร์จในแบตเตอรี่ครับผมเก็บไว้ในแบตเตอรี่ เรามาเปิดให้ความสว่างในตอนกลางคืนนะครับผม ชุดนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์การติดตั้งนะครับผมก็จะมีชุดพวกน็อตนะครับ แล้วก็รีโมทนะครับผมรีโมทพร้อมถ่านนะครับ ชุดนี้ก็จะใช้สั่งงานด้วยรีโมทได้นะครับผม สามารถตั้งเวลาปิดเปิดอัตโนมัติได้ครับผม ปรับความสว่างได้ตามใจชอบครับผม นี่ครับเมื่อเปิดก็จะมีไฟติดขึ้นมาแบบนี้ครับผมสว่างมากครับผม สามารถสั่งงานผ่านรีโมทได้นะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นคู่มือการติดตั้งนะครับผม สามารถติดตั้งในสถานที่ต่างๆได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปทดสอบติดตั้งดูนะครับผม ผมได้ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแผงโซลาร์เซลล์ผมจะเอาไว้บนหลังคานะครับผมเพื่อที่จะรับแสงอาทิตย์เข้ามาชาร์จไฟเก็บไว้ในแบตเตอรี่ของหลอดไฟดวงนี้นะครับผม เพื่อที่จะให้เปิดความสว่างในตอนกลางคืนนะครับเดี๋ยวตอนกลางคืนเราจะมาดูความสว่างของแสงไฟ ของหลอดไฟดวงนี้กันนะครับผม ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับผมไฟก็ได้ติดแล้วนะครับผม สว่างมากครับผม นี่ครับ แสงสว่างจากไฟโซลาร์เซลล์นะครับผม มองเห็นได้ไกลครับ สามารถปิดเปิดได้ผ่านรีโมทครับผม สามารถตั้งเวลาปิดเปิดอัตโนมัติได้ครับ ใช้รีโมทควบคุมนะครับผมชุดนี้ โอเคนะครับ ทดสอบให้ดูแล้วครับผมสว่างมากครับผม สำหรับใครที่ต้องการจะประหยัดไฟฟ้าบ้านนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับผม ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ชาร์จเข้าเก็บไว้ในแบตเตอรี่เพื่อเอาไว้เปิดให้ความสว่างในตอนกลางคืนครับ ไม่ต้องต่อกับไฟฟ้าที่บ้านให้เปลืองค่าไฟนะครับผม ใครสนใจกดลิงก์ด้านล่างสั่งซื้อได้เลยครับผม พร้อมจัดส่งทั่วประเทศครับผม